มันสูงมากเลยนะ
ครับ
สวยสวยตรงนี้ ฮะ สวยครับ
เดี๋ยวลงไปต่ำกว่าน้ำทะเลอีก โอ้ยหูอื้อหมดแล้วเนี่ย หูอื้อหมดแล้ว
แล้วถ่ายรูปไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวอันนี้แค่เรียกน้ำจิ้มเรียกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำย่อย
อันนี้ก็เป็นประวัติ
เมื่อย ถ่ายรูปปะ
ของที่นี่นะฮะ ใช่หรือไม่ ไม่รู้ ที่รู้ ดูฝั่งนู้นเป็นจอร์แดนใช่ป่ะครับ
อือฮึ
ฝั่งนู้นจอร์แดน
ตอนนั้นจอร์แดน
ว่างๆก็มาเล่นก็ได้นะ Very good very good
อยู่ที่ คิวบา
ฟังปัญหาคนอื่นเลย
บางทีอานอนเช้าๆได้ยินเสียง
ก็มาเที่ยว Dead sea ครับเปิดดูดิ เปิดดูดิ
ภาษาคุณเนี่ย
ขาดไม่ได้นะครับ ที่ต้องมา มาไกลขนาดไหนก็ขาดไม่ได้ นี่ไง เคยห้อง
ปลาร้า
ปลาร้าครับปลาร้าบอง
ชัดหน่อยชัดหน่อย ปลาร้าบองชัดหน่อย
ให้ดูคนหนึ่ง เอา ดูตูดแล้วตูด เอาถือยัง
โอ้สุดยอด
เราพาไปเดินดูฮะ ครับเอ้าโทรศัพท์ผู้ไหนมาวางไว้นี่
โอ้โหว่ะ
โอ้ย
มันก็ไปมั้ง
มีคนดูสิ ถ้าจบมันเบิ่งยังไงวะเนี่ย
ผู้สาวนี่
เอาอ๋อนี่มาแล้ว สวัสดีครับทุกคนนะครับ
เออมาได้เปรียบเลย
เอาสาวไหมสาวสักคนนะ
คุณหนูรู้ใช่ไหม
เฮ้ย Dead sea ครับ
ดำปึ๊ดเลยนะโอ้เช็ดเลย
จะพาไปดู ทะเล Dead sea ทะเลเค็มที่สุดในโลก เค็มมาก พามาดูนะครับพามาดู เห็นกันบ่ครับ มาเที่ยวครับมื้อนี้หยุดมาเที่ยว Dead sea มาเที่ยว ทะเลที่เข้มที่สุด เข้มจนเห็นเกลือเนาะจนเป็นเกลือเนาะ เห็นนะ เห็นเกลือปะ ทางนั้นมืดแล้วนะ เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งแบบเข้มมีดี เมื่อเม็ดเกลือครับเห็นป่ะเนี่ย เม็ดเกลือ เข้มแบบเข้มโคตรๆเลย ผู้ใดเป็นโรคอย่างนี้แบบ โอ้ยแสบตีนแน่ เชี่ย เดี๋ยวสิลงเล่นน้ำมันเด้อ เค็มมากว่าแสบตีนเลยมาเนี่ย เที่ยว Dead sea ครับ เสียดายไม่ได้ไป เสียดายเสียดายมาทั้งที มาทั้งทีต้องมาถึง Dead sea นะครับ โอ้เข้มตีนเลย แสบตีนเลยวะเนี่ย เห็นผู้สาวนะเอ้ย ทะเลนี่บ่จมอ่ะลอยเลยเสยเลย บ่จมเลย ไปไกลยังไงก็บ่จมมันลอยได้ มาดูข้างหลังครับ สบายดีครับสบายดี เดี๋ยวเนาะ เบิ่งเขามาเก็บเกลือเขาเก็บเกลือใส่ขวด เกลือเนี่ย พาดูเกลือ นี่ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายสอง บ่ายสองโมงอยู่นี่ อยู่บ้านเขากี่โมงแล้วครับ <coughs> อย่าพาเดินไปพูน เจ็บตีนนี่เนี่ย หนาวอยู่บ่พูน ฮ้อนครับฮ้อน มันใกล้หน้าหนาวแล้วแต่ว่าตอนนี้มันยังฮ้อนอยู่เลย หน้าหนาวอยู่เลยไอ้ เอ้ยหน้าฮ้อนอยู่เลยไอ้ ใกล้หน้าหนาวแล้ว ใกล้ถึงหน้าหนาวแล้วแหละ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อยู่นี่ทุ่มอ๋ออยู่ไทยทุ่มหนึ่งอ่ะ <coughs> อยู่นี่บ่ายสองครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูไกลๆ <coughs> โอ้เจ็บตีนเนี่ยนี่ เออ ผู้สาวยังงามเลยไหม นี่ครับ มีโรงแรม มีแบบ ชานเดินออกไปด้วย กว่าจะมาถึงนะตูก็ต้องผ่านแบบ หุบเขา เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ดูกันนะครับ พามาดูพามาดู มันจะมีต้นไม้อะ ต้นหนึ่งที่อยู่กลางน้ำเลยไม่รู้มันอยู่ได้ไง น้ำแบบเค็มมาก เอา ยีละนั่งคือแท้ ต้นไม้พูนยินไกลๆว่าอย่าซูมไปเบิ่ง นี่ว่าเขาลอย ว่าจมว่าจม ว่าจมครับลอยลอย เข้มจนแบบ เข้มจนเป็นเกลือเลยอ่ะ นี่นะครับ ทางนี้ดีกว่า นี่ เป็นไงเป็นไง มาทั้งทีเอาให้คุ้ม มาทั้งทีเอาให้คุ้ม ให้ดูต้นไม้นะ ต้นไม้ ต้นหนึ่ง เกิดอยู่ กลางทะเลเค็มๆ อยู่ได้ไงวะ ดูลอยได้นะครับ ลอยได้ ไม่จมนะครับไม่จม ไม่จมนะฮะ ไม่จมไม่จม เดินกลับแล้วฮะ บรรยากาศโอเคครับไม่ร้อนมาก อุ้ย ถือว่าไม่ร้อนมาก ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะคิดว่านะน้ำในนี้ ปลาก็คงอยู่บ่มีแล้วมันเข้มแบบนี้ แล้วเนี่ยตีนจะเป็นเหนียวอ่ะ ตีนเหนียว คล้ายๆกับมาลดีฟเลยเว้ย คิดว่านะ มา ใครอยากมาบ้าง อยากมาตามมา ทุ่มแล้วอยู่บ้านเรา อยู่นี่บ่าย 2ครับ เป็นเขาไม่มีต้นไม้สักต้นเลยบนเขา เห็นสาวไหมครับสาว เดี๋ยวก็จะไปเล่นน้ำกันละ เดี๋ยวจะลงรูปไว้ให้ดู พามาเดินเดินดูเฉย นี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยว่าจะเล่นตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย นี่เจ็บตีนมาก หาถอนเบียร์น่าจะป๋องหนึ่งค่อยเล่น เบลเลอร์เลยครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว สวัสดีครับ น็อกไปแล้วหนึ่งลาย นี่ ถึงแล้ว ชิบ
หน้ายากนะมึง
ฮะ
ตักลงน้ำไปตรงนู้นอ่ะจะเป็นสะพานอ่ะ ลงไปเรื่อยๆน้ำมันจะ
ไง
นั่นอ่ะ เออลองเดินไปดูอ่ะใส่ขาสั้นอยู่ไปเลย
เราจะพาเดินไป พาไป survey มันจะมีตรงมีสะพานลงไปเลยนะ ไปดูกันไปดูกัน มีที่ล้างตัวได้อยู่นี่ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้เปลี่ยนอยู่ ข้างในนู่น จะเป็นสะพานลงไปนะ ตรงไหนอะที่มัน เขาจะมีโคลนแบบ เอามาทาตัว แบบ ไม่รู้ว่าเขาทากันทำไมนะ นี่ไงนี่ไงดินสีดำนี่ไง ออกดำๆนี่ไง น่าจะใช่นะ ใช่ป่ะ ใช่ไม่ใช่ โอ้ยแข็งเนี่ยแหละตรงนี้แหละ นี่เดินลงมาครับ ดูครับเป็นเกลือหมดเลยเนี่ย มันจะเป็นทรายนะไม่ใช่นะเป็นเกลือนะเนี่ย จุ๋มเลยนะโอ้เย็นมากเลย นะครับ พอแล้วเนาะ พาดูกันแค่นี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้ว แล้วก็ลงเล่นละ บรรยากาศดีอยู่ ไม่ใช่ดินดำเหรอวะ เช็คดูใหม่ดิ ที่เขามาทาตัว เนี่ย เออเนี่ยแหละนี่แหละใช่ไหมนี่แหละ เออเนี่ยแหละ ใช่ใช่ใช่ เอามือดีกว่าไหม จะเป็นอะไรวะเนี่ย นี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละนี่ใช่ป่าวะ เนี่ยแหละที่เขามาทาตัว ตัวนี้แหละ ที่เขามาทาตัว มีอยู่มีอยู่ นี่แหละจะทาตัวแล้วถ่ายรูปไป โอ้ยเหี้ยมือแม่งเหนียว ฉันล้างมืออยู่เนี่ย
Rękę
กลับกลับกลับ กลับได้แล้ว สวัสดีครับผม เมื่อไหร่คุณจะลงน้ำเนี่ย คุณนั่งดูไลฟ์สดเนี่ย คุณเล็ก อันนี้น้ำกินนี่หว่าเย็นเฉียบเลย หาเตรียมตัวลง มีอยู่มีอยู่
เป็นไง
มีอยู่
นั่นแหละน้ำมันจะเหนียวเหนียว
ใช่มันเหนียวมากเลยด้วย
ใช่ แล้วเป็นไงแสบปะ
ไม่นะ
ยังเหรอ
ยัง
ไม่เปลี่ยนเสื้อลงก็ได้แล้ว
มันก็มันยิบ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 
อือฮึ
เนี่ย นี่ไง คนบอกว่าจะลงจะลงแต่ว่านอน <laughs> นอนกัน <laughs> มากันนอนนะเนี่ย
ขาไว้ขับรถ
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อน โอเคนะครับ
ตรงนู้นปะมีโคลนดำๆไหมมีใครขุดขึ้นมาปะ
ยังเลยแต่ว่าตรงนี้มี
มีใช่ปะเออนั่นแหละคนขุดกัน
โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่
ตรงนู้นฟิลิปปินส์มั้งเนี่ย
พามาดูแล้ว น่าจะใช่ บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน
มีใครให้คอมเมนต์ไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเขามาถามดู เหนียวมาก